ต่อจากตอนที่แล้วเมาเมาได้ไปสืบคดีวางยาของพระสนมหลี่ชูที่ตำหนักพระสนมอาตัว และการที่เธอสืบไปสืบมาจนได้รู้ว่าคนที่วางยานั้นก็คือหัวหน้านางกำนันเฟิงหมิงนั่นเอง แต่เพื่อเพิ่มความมั่นใจแก่สมมุติฐานนี้เมาเมาจึงให้เก่าซุนเนี่ยช่วยค้นหาเอกสารเก่าหน่อย จนได้รู้ว่าลูกพระสนมกับลูกพระชายานั้นเกิดเวลาเดียวกัน และคนที่ทำคลอดก็คือพ่อเฒ่าของเมาเมานั่นเอง แต่ก่อนจะเข้าเรื่อง ผมขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยนะครับ และท่านสามารถดูเรื่องนี้ได้ที่ Netflix โอเค เข้าเรื่องหลังจากที่เมาเมารู้ว่าพ่อเฒ่าทำงานในวัง เธอก็กำลังคิดอะไรบางอย่างอยู่ แต่แล้วเมื่อตัดสินใจได้ก็เดินไปที่ตำหนักพระสนมอาตัวทันที โดยอ้างว่าเอาของขวัญมาให้พระสนม ฝ่ายเฟิงหมิงก็ต้อนรับเป็นอย่างดี สิ่งแรกที่เมาเมาสังเกตเห็น นั่นก็คือข้าวของเครื่องใช้ถูกเก็บอย่างเรียบร้อยเลย เหมือนกำลังออกวังยังไงอย่างนั้น เมาเมาก็เลยถาม ท่านจะย้ายไปเมื่อไรเฟิงหมิงก็เลยตอบไปว่า เจ้านี่ช่างสังเกตจริงๆ เมาเมาก็ยังคงพูดต่อ ที่ท่านบอกเก็บเพื่อทำความสะอาดน่ะ มันเป็นแค่ข้ออ้าง เมื่อถึงปีใหม่นี้พระสนมอาตัวต้องออกจากตำหนักเพื่อให้พระสนมคนใหม่มาอยู่แทนสินะ เพราะพระสนมอาตัวไม่สามารถมีลูกได้อีก เกิดอะไรขึ้นตอนคลอดหรอ ซึ่งเฟิงหมิงก็ไม่อยากตอบหรอก เพราะมันไม่เกี่ยวกับเมาเมาเลย แต่เมาเมาก็บอกว่าข้าคือลูกสาวของหมอที่ทำคลอด เฟิงหมิงได้ฟังดังนั้นก็ตกใจมากๆ ถึงกับยืนขึ้นเลย กูเกลียดมุกนี้ว่ะ เมาเมาก็ยังคงเล่าต่อว่าวันที่พระสนมทำคลอดนั้นตรงกับการคลอดของพระชายาของจักรพรรดิองค์ก่อนพอดี แต่ช่วงเวลานั้น หมอหลวงหรือพ่อเฒ่าของเมาเมาได้ไปทำคลอดให้กับพระชายาก่อน เมื่อเทียบความสำคัญแล้ว พระชายาย่อมสำคัญกว่าพระสนมแน่นอน พระชายาก็คือเมียหลวงนั่นแหละ และโดยความที่ปล่อยให้พระสนมอาตัวไปตามยถากรรม <laughs> โอ้ยใช้คำเนาะกู ทำให้พระสนมเกิดภาวะมดลูกแตกทันที แม้ว่าลูกของเธอจะคลอดมาอย่างปลอดภัย แต่ก็ต้องแลกด้วยการไม่สามารถมีลูกได้อีกเลย และหลังจากคลอดไม่นานนัก พระสนมอาตัวที่อาการฟื้นไม่ดีนัก เฟิงหมินจึงต้องดูแลลูกแทนพระสนมอาตัวไป และโดยการเล่าเพียงแค่นี้ เฟิงหมิงจึงด่าเมาเมาไปว่าเจ้ารู้ทุกอย่างเลยสินะ เจ้ามันคือลูกสาวของหมอไร้ค่าคนนั้น ที่ช่วยลูกพระสนมอาตัวเอาไว้ยังไม่ได้เลย เมาเมาก็ตอบไปแค่ว่า ใช่เจ้าค่ะ และถึงแม้ว่าสาเหตุการตายในบันทึกที่เกาซุนหามาให้จะบอกว่าตายเพราะพิษแป้งฝุ่นแต่สำหรับเมาเมาไม่เชื่ออย่างนั้นเพราะพ่อเฒ่าต้องเตือนเรื่องนี้ไปแล้วแน่นอนบวกกับที่เฟิงหมิงเป็นคนที่รักพระสนมมากๆต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดแน่นอนจากนั้นเมาเมาก็เปิดกล่องที่อ้างว่าเอามาให้พระสนมซึ่งของข้างในมันก็คือดอกไม้สีแดงกับน้ำผึ้งธรรมดาธรรมดาเท่านั้นเองโดยเมาเมาเล่าว่าดอกไม้วังหลังแห่งนี้มันมีพิษมากมายและดอกนี้ก็มีน้ำหวานที่เป็นพิษเช่นกันแต่ในช่วงที่เฟิงหมิงดูแลลูกของพระสนมนั้นเธอไม่รู้ว่าน้ำผึ้งธรรมดาธรรมดาถ้าให้ทารกมากเข้าก็เกิดเป็นพิษได้เช่นกันและนั่นเองคือสาเหตุการตายที่แท้จริงแต่ช่วงเวลานั้นไม่มีใครรู้ว่าสาเหตุการตายคืออะไรพ่อเฒ่าของเมาเมาจึงถูกไล่ออกทันทีเนื่องจากทำผิดซ้ำซากดูแลไม่ทั่วถึงนี่ก็คือสิ่งที่เมาเมาคาดเดาจากการอ่านบันทึกแต่เรื่องมันก็ไม่จบเพียงแค่นั้นเมาเมายังคงเล่าต่อว่าเฟิงหมิงเนี่ยมารู้ที่หลังว่าน้ำผึ้งธรรมดาธรรมดาถ้าให้ทารกกินมากเข้ามันก็เกิดเป็นพิษได้เช่นกันและด้วยเฟิงหมิงไม่อยากให้พระสนมอาตัวรู้ว่าตัวเธอนั้นเป็นต้นเหตุให้ลูกของพระสนมตายจึงพยายามฆ่าคนที่บอกเรื่องนี้แก่เธอและคนคนนั้นที่บอกก็คือพระสนมหลีชูนั่นเองโดยในตอนนั้นหลีชูมาเล่าว่าตัวเธอเคยกินน้ำผึ้งตอนเด็กๆแล้วแต่ก็เกือบเอาชีวิตไม่รอดจากการบอกนี้เองเฟิงหมิงก็เข้าใจสาเหตุที่ลูกพระสนมตายทันทีก็เพราะเธอคิดว่าการให้น้ำผึ้งเยอะๆมันคือยาแต่ที่ไหนได้มันกลับเป็นพิษนั่นเองและด้วยพระสนมหลีซูที่เพิ่งจากบ้านมาก็ต้องคิดถึงทางบ้านเป็นธรรมดาส่วนพระสนมอาตัวที่เพิ่งเสียลูกเมื่อเจอหลีซูเข้าก็กลายเป็นความสัมพันธ์ที่พึ่งพากันทันทีเหมือนแม่ลูกยังไงอย่างนั้นเฟิงหมิงที่เห็นแบบนั้นก็ยิ่งกลัวกลัวว่าหลีซูจะบอกเรื่องพิษแก่พระสนมอาตัวจึงหาทางไล่หลีซูออกไป แต่ช่วงเวลานั้นจักรพรรดิองค์ก่อนก็เสียชีวิตเข้าพอดีทำให้พระสนมหลีซูต้องไปอยู่ที่วัดเฟิงหมิงก็รู้สึกโล่งใจมากที่ความลับจะไม่ถูกเปิดเผยแต่เมื่อหลีซูกลับมาในตำแหน่งพระสนมระดับสูงหลีซูก็เข้าหาพระสนมอาตัวที่เหมือนแม่ตลอดเวลาทำให้เฟิงหมินหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะลงมือจัดการซะและเพื่อปกป้องตำแหน่งพระสนมอาตัวด้วยที่มีคนมาแทนที่เมื่อเมาเมาเล่าจบละเฟิงหมิงก็ถามว่าเจ้าต้องการอะไรคำพูดนี้คล้ายๆกับสินบนนั่นแหละถ้าไม่บอกของที่ต้องการก็อาจถูกฆ่าอะไรแบบนั้นเมาเมาก็เลยตอบไปว่าท่านก็รู้ว่าคำขู่นั้นมันไร้ประโยชน์ระหว่างที่เมาเมาพูดไปก็มีสีหน้าที่วิตกกังวลพอสมควรจากนั้นเฟิงหมิงก็ถามเมาเมาว่าเจ้าเคยเจอคนที่รักบ้างไหม ซึ่งคนที่เฟิงหมินรักนั้นก็คือพระสนมอาตัวนั่นเอง โดยเธอเห็นว่าแม้พระสนมอาตัวจะเป็นผู้หญิง แต่ก็มีความตั้งใจที่กล้าเข้าหาองค์รัชทายาทอย่างเท่าเทียม องค์รัชทายาทก็ตอนนี้ก็เป็นจักรพรรดินั่นแหละ นั่นทำให้เฟิงหมินประทับใจมากๆในตอนนั้น แต่แล้วเธอกับฆ่าสิ่งเดียวที่พระสนมหวงแหนมากที่สุด นั่นก็คือลูกชาย นั่นทำให้เฟิงหมินรู้สึกเสียใจอย่างมาก และยิ่งรู้ว่าพระสนมอาตัวร้องไห้จนหลับทุกคืนวัน ยิ่งรู้สึกผิดต่อตัวเองเข้าไปใหญ่ เฟิงหมินก็ร้องไห้หนักมากๆ ทางเหมาเหมาเองก็รู้สึกเห็นใจเหมือนกัน เพราะเฟิงหมินเนี่ยรับใช้พระสนมตลอด 16 ปีไม่ยอมแต่งงาน ทำงานอย่างไม่เหน็ดเหนื่อยเพื่อพระสนมอาตัว เหมาเหมาเลยเข้าไปเสนอทางเลือก นั่นก็คือลดแรงจูงใจจาก 2 ให้เหลือ 1 ก็คือดั้งเดิมแล้วแรงจูงใจในการฆ่าเนี่ยฆ่าเพื่อปกป้องความผิดของตัวเอง กับฆ่าเพื่อปกป้องตำแหน่งพระสนม แต่ผลลัพธ์ก็เหมือนเดิม นั่นคือถูกประหาร แต่อย่างน้อยถ้าเหลือ1ก็ทำให้พระสนมอาตัว ไม่รู้ว่าลูกตัวเองตายเพราะอะไร นี่คือสิ่งที่เหมาเหมาสามารถช่วยได้ เมื่อเธอคุยธุระเสร็จละก็ออกจากที่นั่นทันที ตกค่ำมาเมื่อเหมาเหมาได้พักละ เธอก็รู้สึกเหนื่อยกับวันนี้จริงๆ และก็โชคดีมากอีกด้วยที่กระดาษชุบน้ำไม่ต้องใช้ ง่ายๆเลยมีไว้ป้องกันโดนแทง ถัดเช้ามาอีกวันเหมาเหมาก็เขียนรายงานให้จินฉิทราบทันที ว่าเฟิงหมิงเนี่ยสารภาพผิดแล้วต่อเรื่องที่พยายามฆ่าเพื่อปกป้องตำแหน่งพระสนมอาตัว แต่จินฉิก็ยังคงสงสัยอยู่ แล้วเรื่องที่ให้เก่าซุนรวบรวมเอกสารล่ะคืออะไร เหมาเหมาก็ตอบไปว่าข้าคิดว่าจะเจออะไรบางอย่างนะแต่มันกลับไม่มีอะไรเลย เมื่อจินฉิได้รับรายงานละ เขาก็แจ้งให้เหมาเหมาทราบอีกเรื่อง ว่าได้มีการตัดสินใจแล้วว่าพระสนมอาตัวต้องลงจากตำแหน่ง พระสนมอาตัวจะประทับที่ตำหนักนอกเมืองทางทิศใต้ เหมาเหมาก็ถามกลับ การตัดสินใจนี้มาจากเหตุการณ์นี้หรือเปล่าคำตอบก็คือเป็นการตัดสินใจจากจักรพรรดิก่อนหน้าแล้ว ตกค่ำมาพระสนมอาตัวก็ชวนพระเอกเนี่ยไปดื่มเหล้าสักหน่อย ขณะเดียวกันเหมาเหมาก็นอนไม่หลับที่เจอเรื่องในวันนี้เลยปีนกำแพงไปดูบรรยากาศสักหน่อย แต่ขณะที่กำลังชมวิวเพลินๆอยู่นั้น พระสนมอาตัวก็ปรากฏตัวต่อหน้า พระสนมก็ชวนเหมาเหมาเนี่ยมาดื่มสาเกสักหน่อย เหมาเหมากระตาเป็นแมวเชียวของชอบ ระหว่างที่ทั้งสองนั่งดื่มกันไป พระสนมก็ถามว่าตัวข้าดื่มเหมือนผู้ชายเลยใช่ไหมล่ะ เมาเมาก็ตอบไปพระสนมพยายามแสดงให้เหมือนผู้ชายมากกว่าเจ้าข้าซึ่งการที่เมาเมาตอบแบบนี้มันเป็นการตอบที่ตรงไปตรงมามากพระสนมก็เลยกล้าพูดเรื่องของตัวเองอย่างตรงไปตรงมาบ้างโดยเธอบอกว่าหลังจากที่ลูกชายจากไปข้าก็ไม่ใช่พระสนมแล้วแต่กลับไปเป็นแค่เพื่อนสำหรับจักรพรรดิมากกว่าข้าที่มาเป็นพระสนมคงเพราะจักรพรรดิสงสารข้าข้าน่ะอยากยกตำแหน่งนี้ให้คนอื่นทันทีที่ทำได้หลังจากพูดจบเธอก็ไปเทเหล้าไว้อาลัยแก่สาวที่โดดน้ำทันทีเธอคงหนาวมากทรมานมากแน่เลยเมาเมาฟังเธอก็ตอบแค่ว่าหม่อมฉันก็เห็นด้วยเจ้าข้าพระสนมก็ยังคงพูดต่อมันโง่ใช่ไหมทุกคนเลยซึ่งความหมายคำนี้มันก็คือทำไมทุกคนต้องตายเพื่อพระสนมด้วยอะไรแบบนั้นเมื่อพระสนมระบายความรู้สึกเสร็จเธอก็กลับตำหนักทันทีเมาเมาก็ได้แต่ยืนส่งอย่างเงียบๆพร้อมทั้งคิดว่าแท้จริงแล้วพระสนมอาตัวอาจรู้เรื่องที่เฝิงหมิงมีส่วนที่ทำให้สาวรับใช้โดดน้ำก็เป็นได้สาวรับใช้เองก็ยินดีตายเพื่อไม่ให้พระสนมอาตัวถูกสงสัย ส่วนเฝิงหมิงก็ยินดีรับโทษเพื่อเก็บความลับไว้เดินไปแขวนคออย่างเต็มใจนี่ก็คือสิ่งที่เมาเมาคิดว่าพระสนมอาตัวคงรู้ เมื่อพระสนมไปละเมาเมาก็ขอไปบ้างแต่พอลงมาได้แค่นิดเดียวเท่านั้นอยู่ๆก็มีคนเรียกเจ้าทำอะไรน่ะเมาเมาก็ตกใจล่วงสิครับจนมาทับจินฉินี่แหละเมาเมาก็กำลังลุกเลยแต่จินฉิก็รีบดึงมากอดซะงั้นขอกอดหน่อยมันหนาวเฮียเป็นไงเมาเมาก็บอกแหละไม่ใส่เสื้อคลุมนี่เดี๋ยวเป็นหวัดหรอกทั้งสองก็กอดกันอยู่สักพักจนเมาเมารู้ว่าจินฉิกำลังเมาจินฉิก็บ่นงึมงำอะไรไม่รู้จนเมาเมาประติดประต่อไม่ถูกเลยและเขาก็ดูเศร้ามากๆที่พระสนมอาตัวกำลังออกจากวังและที่เมามาเนี่ยก็คืออาตัวชวนไปดื่มนั่นเองแต่แล้วบ่นไปบ่นมาอยู่ๆน้ำตาจินฉิก็เริ่มไหลออกมาเมาเมาเห็นดังนั้นจึงยอมให้กอดทันทีเช้าวันต่อมาอาตัวก็คืนมงกุฎให้แก่จินฉิเพื่อให้พระสนมคนต่อไปมารับตำแหน่งแต่ตอนที่ทั้งสองอยู่พร้อมหน้ากันเมาเมาก็รู้สึกว่าทั้งสองคนเนี่ยคล้ายกันมากๆและด้วยความคล้ายนี่เองจึงเกิดความคิดที่ว่าจะมีการสลับทารกขึ้นมาหรือเปล่าพอจากที่เมาเมาคุยกับพระสนมอาตัวที่กำแพงนั่นพระสนมพูดว่าหลังจากลูกชายจากไปซึ่งการใช้คำว่าจากไปมันแปลกมากๆไม่ใช่เสียชีวิตหรอ เธอเลยคาดเดาไปต่างๆนานาจึงคิดว่าช่วงที่พระสนมคลอดลูกนั้นตัวพระสนมเองที่เกิดจากแม่นมไม่มียศถาบรรดาศักดิ์อะไรมันจะดีกว่าไหมถ้าปล่อยให้ลูกไปเป็นลูกของพระชายาจะได้รับการคุ้มครองที่ดีกว่าและการคิดแบบนั้นมันก็สมเหตุสมผลมากๆและถ้ามารู้ที่หลังว่าเกิดการสลับลูกคืนพ่อเฒ่าก็ต้องถูกเฆี่ยนเป็นธรรมดาที่ไม่รู้ว่าเกิดการสลับเด็กคืนแต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ล้วนเกิดจากที่เมาเมามโนทั้งสิ้นซึ่งขณะที่อาตัวออกจากวังพระสนมหลี่สู่ก็วิ่งไล่ตามมาแถมวิ่งล้มอีกต่างหากซึ่งสีหน้าอาตัวตอนปลอบหลี่สู่นั้นเป็นสีหน้าแม่ที่กำลังห่วงใยยังไงอย่างนั้น และนี่ก็คือเนื้อหาสืบคดีปริศนา หมอยาตำรับโคมแดงนี่เป็นไงพูดถูกแล้ว หรือจะให้พูดผิดดี สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์แล้วแบ่งปันความชอบของคลิปนี้ไปให้คนอื่นดูและติดตามช่องผมไปอย่างยาวนานด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้า Plus Ultra ไม่อยากพูดเยอะเจ็บคอ